สวัสดีครับ พบกับตลาดรถ YP แล้วนะครับ คลิปนี้เป็นโคโรล่าครับผม โคโรล่าไฮท็อป ราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เครื่องดี แอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดี ขับใช้งานได้ปกติ ขับทางไกลสบายเลยครับ สีก็มีเก็บงานบ้างนิดหน่อยครับ มีเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นรถที่คุ้มค่าน่าใช้ครับกับราคาเพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปแล้วครับ คลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกับตลาด YP ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ